ก้าวสบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนไป อ่า เบิ่งอีกอาชีพหนึ่งเนาะที่อยู่อยู่ลาวเนาะทุกคนเป็นอาชีพขายปิ้งเอ็น เป็นอาชีพขายปิ้งเอ็น ไม้หนึ่งพันกีบตอนนี้หันบ่มีแล้วเนาะถ้าว่าส่วนหลายอยู่ในประเทศลาวนี่บ่มีแล้วไม้หนึ่งพันกีบ ก็คือไม้ บ่แม่นบ่ฮอดไม้ละบาทสันติบ่เนาะทุกคนก็คือถูกหลายเนาะและก็แซ่บอีกค่ะมี มีตับ มีหมู มีไก่ มี มีครบ มีปิ้งเอ็น ไม้หนึ่งพันกีบนะทุกคนไปเราไปเบิ่งกันเลย นี่นะทุกคนมาฮอดแล้ว อันนี้ก็คือโรงงานเบียร์เนาะ เป็นฮ้านปิ้งเอ็นข้างตู้ เอ ที เอ็ม เนาะ นี่ นี่เลย นี่
เรียก
ก็จะมี มีปิ้งเอ็น
มีไข่มีซาลาเปา
อืม แล้วก็มีไข่ มีซาลาเปาครบสุดว่ะ <laughs> ได้ขายหลายบอแต่ละมือน่ะ
แถมได้มีคนมารีวิวให้
อ๋อเบิ้งเขาสิรีวิวเด้อ สิรีวิว ไปลง YouTube เด้อ นี่นะทุกคนเฮาก็ได้มาฮอดแล้ว นี่ ได้ต่อคิวเลยนี่นะ อันนี้ซื้อ นับด้วยว่าของเฮาเท่าไหร่ อ่า นี่เนาะ อันนี้ก็เงิน เงินที่ลินดามาซื้อมื้อนี้
ห้า
เอาเงินน้อยให้เราเนาะ เราจึงอัน ได้อัน
ก่อน
ได้ทอน
หกแปดเจ็ดสิบ
นี่นะทุกคน อันนี้เป็นน้ำแจ่วอย่าง
มีแจ่วปลาแดกตัวนี้ปลาแดกตัวนี้แจ่วส้มหวาน
ตัวนี้เป็นน้ำแจ่วปลาแดกเนาะ ตัวนี้เป็นน้ำแจ่วส้มหวานเนาะทุกคนนี
มีสองแจ่ว
่ เฮาซีไส้ปลาแดกเด้อ
ใส่หมดเลยบ่
อ๋อ
แล้วปลาแดกหมดเลยเนาะของเจ้าเนาะ
แมน แมนนะทุกคนนี่
อันนั้นสู้
แล้วก็จะเป็นอันนี้เลยไม้หนึ่งพันกีบนะทุกคน นี
แม่ถ่ายรูป่ น่ะถ่ายรูปถ่ายรูปมันแน่
นี่ อันนี้คือยังบ่ได้ปีอันนี้นะลินดาก็เอาไป โอ้เอาไปหลายไม้เติบนะทุกคน อืม มีไส้ อันนี้จะเป็น ไส้ไก่ว่ะ
มีใส่ไก่ใส่หมูลูก
อันนี้เป็นไส้ไก่เด้อ และอันนี้จะเป็นอ่า เป็นเต๋อ อันนี้จะเป็นก้นไก่แล้วก็จะมีนี่เลย
โอ้เจ้าใส่หมูใส่
นี่หัวใจ หัวใจหมู อืมไม้หนึ่งพันกีบ แล้วก็จะมีปิ้งฮอนดอก นี่ต่อมาก็จะเป็น
อ๋อนี่นี่ใส่หมูอันนี้นะ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอ่าไข่ลูกเนาะ ไข่ลูกนี่ขายนะได
ด้วยห้าพัน
เออไปห้าพันอ้า นี่ห้าพันเด้อทุกคนห้าพันนี่ก็เป็นเงิน ไทยนี่กา สองจ้ะอ๋อเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนาะ สิบสิบบาทว่ะ หน่วยหนึ่งสิบบาท อืมนี่ ก็จะมีนี่พร้อมเนาะอันนี้ก็จะเป็น
เราไม่สน
อ่าหน่อไม้ส้มอืมหมดแล้วสิมาซื้อช่วยเด้อนี่ได้ขายดีบ่นี่
ก็มันก็แล้วแต่มื้อ
อ่า <laughs> ซื้อหยัง
เด้ถ่ายป้ายนี่
เออ ซื้อหยังเนาะ
คำคูณ
แม่หยังเกาะ
คำคูณ
ซื้อคำคูณโอ้ยจังเป็นซื้อเป็นตะข้ามตะคูณแท้อืมนี่เนาะทุกคนอันนี้คือป้ายเนาะปิ้งเอ็นและก็ไข่ลูกซาลาเปาเอา
ซาลาเปามื้อนี้คนขายบ่มาหา
ซาลาเปามื้อนี้คนขายบ่มา เนาะทุกคน คนขายบ่มาอันนี้ก็คือเป็นฮ้าน
ผู้เด็กป้ายใหญ่ถ่ายทั้งป้ายใหญ่
ข้างตู้เอที เอ็ม ใส่ไป โอ้นี่ แม่ทองแก้วสุภวงศ์ปิ้งเอ็นขายเครื่องย่อยนี่อันนี้ก็จะเป็นฮานเพื่อนนะทุกคน ลินดากะมักน้องมักมาซื้ออยู่ฮานเพื่อนแซบนะทุกคนแซบแซบหอม เพื่อนก็จะใส่อัน เพื่อนก็จะใส่อ่าปลาแดก ซุปน้ำแจ่วปลาแดกอันนี้ก็คือ เป็นสูตร สูตรนี้สูตรเด็ดเลยนี่แซ่บนะทุกคน ปิ้งเอ็นธรรมดากะบัวแซ่บเนอะถ้าว่าบัวใส่อันแจ่วสูตรเด็ดของเพิ่นอืม
คือบ่มักใส่ก็ได้
เฮาหามักได้เฮาฮะมันมันหอม มันใส่แล้วมันหอมดี
เข้มข้น
แต่บางคนเฮาบ่กินปลาแดก เฮาก็บ่ใส่ เฮาหั่นต้องใส่ปลาแดกทุกอย่างเลยเฮาค่ะมันจึงแซ่บ
นี่ปิ้งใส่หมูตัวนี้
อันนี้ปิ้งไส้หมู ได้ไม้ละพัน
โอ้ยแม่ล้างสะอาดนะ
เสียบเองวะเอื้อบเอง
เฮ็ดเองทุกขั้นตอน
เฮ็ดเองทุกขั้นตอน ได้เจ้าเจ้าก็ได้นอนอยู่วะเจ้าเอาเวลา เจ้าเอาเวลาได้ไปเฮ็ด
เฮ็ดช่วงเช้าเด้ แล้วก็
อืม
จ้างเขาเจ้าเฮ็ดซอย
อ๋อ นี่
จ้างลูกจ้างหลานอะไรเฮ็ดซอย
อืม อ๋อ
เสียบซอยกัน
โอ้หาบงนี่คือสิบ่ได้เสียบง่ายเด้นี่น่ะ
กูง่ายกูง่าย
คือสิได้ใช้เวลาโดดอยู่เด้เนาะทุกคนเพื่อที่จะเสียบแล้ว
เออ
อืมนี่ อันนี้ก็เฮิรนกระทาคิวทาคิวต่อ <laughs> มาทาคิวบ่
แม่นแล้วอันนี้อันนี้อันนี้มัน
<laughs> เอาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ว่ะ
มื้อมื้อเขาเจ้ากินอะไรอยู่นั่นเด้บ่ถ่าย
อืม อ่า เฮ็ดเวียกอยู่โรงงานเบียร์นี่ว่ะหรือว่าอยู่ไส
แม่นแล้ว
อ๋อเอา
บ้านอยู่ใกล้ๆนี่ก็เลยซื้อมาให้ลูก
อ๋อ
ลูกมักกินปิ้ง
เพิ่นว่าบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เนาะทุกคน
ลงละลงละ
อ่า
เล็กน้อยกับเล็กน้อย
อย่าหลงกันเด้อ <laughs> เป็นตาแซบขนาดเลยเนาะทุกคนลินดากะ อ่า ตอนนี้หน่วยหนึ่งกับแปดบาทตีบอกเพราะว่าเงินเงินลงอีกแล้ว <laughs> เงินลงอีกแล้ว ไม่อยากเกาะ อ๋อ
ได้ได้ ผมจะได้หรอ โอ้ขลงมากนับเป็นนี้แต่
นี่ทางนั้นกระทาคิว <laughs> อินดากระทาคิวทางนั้นกระทาคิว อืม นี่ก็คือเงินที่เฮา จะมาซื้อมื้อนี้ นี่ ห้าสิบพันว่าซั่น <laughs> เป็นเงินยอดกระปุก <laughs> นี่ก็จะมาซื้อปิ้งเอ็นนะทุกคน ในงบห้าสิบพันกีบเบิ่งว่าสิได้บ่นี่แต่ลินดาก็เลือกไปแล้วว่าห้าสิบพันห้าสิบพันกีบสิได้หลายส่ำใด อ่าห้าสิบพันกีบนี่คือ อ่าสี่สิบบาท เอ่อ ไล่คร่าวๆเด้อบ่ถือกับบ่ว่ากันเนาะ อ๋อโอ้สี่สิบบาทอย่างแปดสิบ อ๋อแปดสิบบาทห้าสิบพัน มาเราก็จะมาท้ากัน ว่าของลินดาได้หลายส่ำใดนะทุกคนไปเอามาเบิ่ง
ผมจะมีไตมีหัวใจนะบอกอันนี้มีบอก
แม่น
มีบอก
อันนี้บ่มีอันนี้นะ
เออไปเลยครับ
อืม
ของเราแท้
รสชาตินะทุกคน และเราจะพาทุกคนไปซีมนำกันว่ารสชาติจะแซ่บส่ำใด
ลองชิมดู
เออ
สุกแล้ว
แล้วแล้วอ่ะ
เอออันนี้สุกแล้ว
เท่าไหร่
ห้าสิบพัน
โอ้ย งบห้าสิบพันพอดีเป๊ะเลยนี่ อันนี้คือเงินค่ะ มาซื้อมื้อนี้ ป้าได้หลายแท้
หลายแล้ว
ค่าถ้าไล่เป็นเงินไทยตอนนี้กา
แม่เจ้าก็เอาบ่
ที่เป็นเลขเวียดออกแม่น
แปดสิบเก้าสิบบาท
ข้าวต้มหวานเอาบ่
เอา ถ้าไล่ตอนนี้ก็เป็นอ่าเงินไทยประมาณแปดสิบบาทเก้าสิบบาทเนาะทุกคน มาเบิ่งกันว่าได้หลายส่ำใด แล้วก็ให้ ไม้ละพันกีบเองเนาะทุกคน แล้วก็รสชาติกะ แซ่บนัว เดี๋ยวสิไปให้อันจูไอไอซีมนำกัน
เลือกแล้วเด้อ
ก็มีหอยพร้อมว่ะ
มีแต่
เอ้ยเฮาบ่ทานหอย มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นสิให้ทานหอย
เออจะแวะ
ช่วงเมื่อกี้นี่เฮาบ่ได้แวะเลยบ่ได้กินเลยช่วงเมื่อกี้นี่นะ
แม่บ่เห็นน่ะ อ่าห้าสิบพัน
อ้าว ขอบใจเด้ออ้าว
เด้อ บาย
บ๊ายบาย นี่ มาเบิ่งในราคาเก้าสิบบาทเอาสิซะเนาะแม่นบ่เก้าสิบบาทเออยังบ่แม่นอยู่ ยังแปดสิบบาทอยู่ ไล่ไปไล่มาเถียงเลย แปดสิบบาทเก้าสิบบาทนี่ตั้งแต่อยู่หา นี่มาเบิ่ง อันนี้คือบ่ฮอดร้อยบาท อ้าวอ้าวแท้ๆนี่คือบ่ฮอดร้อยบาทและลินดา
อืม
อันนี้คือทางรักนะทุกคน และเรายังแถมแก้วให้อีกถุงหนึง เอ้าแซ่บบ่อยสุด นี่
คือใช่
อันนั้นเข้าทางนี้ได้คือพวกเขา
ซื้ออยู่หานข้างตู้เอทีเอ็มนี่
นะ
มามามาซีมเบิ้งอันนี้เราทาปลาแดกแล้วเรียบร้อย
เออหลายมันใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วไอ้
อืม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 คนละไม้
กินบ่
อืม มันถึงแล้ว
เห็ด
ก็คือตั้งคือแล้ว
เฮ้อยัง
ใช่ปะ
คุณทำไมไม่
เซฟคือราคา อืมนะทุกคน
แบบ
อันนี้ก็เป็น อีกอาชีพหนึ่งของคนลาว อืมถือว่า ติดตลาด ผักในช่วงนี้นะเพราะว่าราคาถูกแล้วก็แซ่บ
เจ้าก็เป็นสาวเซฟเอ็นเซฟเอ็นกันที่จะทำละ
แม่งเขาก็เป็นสาวเสียบเอ็มคือกัน อืม
ตะกี้นี่จากขายปิ้งเท่าไหร่
พันคือ
อันที่งานนี้ปิ้งเท่าไหร่ละ
สองพันแต่ว่าก็ถือว่ายังอันนั้นอยู่เลยพอราคาขึ้น
อันถือเนาะ
อืม อืมอืม เพื่อไม้เพื่อไม้เลย
รีบาย
อือหือ ทำกันจังหวะ
เห็นไม่ค่อยเห็นเรื่องข่าวแบบขายเรื่องตลาดไม่เห็นเลย
เอานะทุกคน อันนี้ก็คือมีสองหานหานหนึ่งคิวก็ยาวยาวแต่ว่าลินดากับ ว่าหานแมวเพื่อนหันลินดาซื้อตั้งแต่โดดเลยนะทุกคน เพราะอย่างเพราะว่า หนึ่งมาคือไวสองมาคือแซ่บ อืม แล้วรสชาติน่ะจะเด็ดเผ็ดถึงใจ เออ ถือว่า ถ้าสิบคะแนนก็ให้สิบคะแนนเต็มนะทุกคน เพราะว่ารสชาตินี้แซ่บแห้งอ่ะแล้วลินดาก็จะมาให้ให้เบิ้งแต่เท่านี้เลยเนาะสำหรับใครที่เบิ้งก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้ลินดาไอเซนคนได้พอพูดแล้วก็ทุกๆคนเด้อบ๊ายบาย
บาย